ปรัชญาขงจื๊อ ปรัชญาขงจื๊อ มีแนวคิดโดยมุ่งเน้นให้ผู้สนใจได้พยายามเข้าถึงโลกิยธรรม อันเกี่ยวข้องกับเรื่องทางโลกต่างๆ ซึ่งเป็นของปุถุชนคนทั่วไปอย่างถ่องแท้ ด้วยการให้รู้จักประพฤติตนอย่างถูกต้องอยู่ในหลักศีลธรรม จริยธรรมอันดีงาม ยึดมั่นในขนบธรรมเนียม ประเพณี เคารพกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ และบรรพบุรุษอย่างสุดซึ้ง นอกจากนี้ยังได้เน้นเกี่ยวกับจริยธรรมทางการเมือง อันถือเป็นหลักวิธีการปฏิบัติร่วมกันเพื่อให้สังคมสงบสุข ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับปรัชญาขงจื๊อ โดยแท้จริงแล้วในสมัยที่ขงจื๊อยังมีชีวิตอยู่ คำสอนหรือปรัชญาของขงจื๊อยังไม่ถือว่าเป็นศาสนาแต่อย่างใด แต่เมื่อหลังจากที่ขงจื๊อได้สิ้นชีพไปแล้ว บรรดาศิษยานุศิษย์ทั้งหลายจึงได้พากันยกย่องขงจื๊อเป็นเหมือนบุคคลพิเศษ ต่อมาขงจื๊อได้กลายเป็นศาสดา และคำสอนก็กลายเป็นศาสนาไปในที่สุด เมื่อกล่าวตามความเป็นจริงแล้ว ปรัชญาขงจื๊อมีลักษณะเป็นปรัชญามากกว่าศาสนา อย่างไรก็ตามด้วยเหตุผลที่ปรัชญาขงจื๊อมีคำสอนมุ่งเน้นไปที่หลักจริยธรรมเป็นสำคัญ ด้วยเหตุนี้ผู้รู้ทั้งหลายจึงได้มองว่าปรัชญาขงจื๊อเป็นศาสนาหรือลัทธิไป โดยหลักจริยศาสตร์ที่ปรัชญาขงจื๊อได้เน้นนั้นก็คือ หลักความมีเมตตาอันเป็นที่มาหรือพื้นฐานแห่งคุณธรรมทั้งปวง ขงจื๊อผู้ก่อตั้งปรัชญาขงจื๊อ บิดามารดาของขงจื๊อนั้นรักกันเป็นเวลานานพอสมควร แต่ว่าก็ไม่สามารถจะมีบุตรได้ ด้วยเหตุนี้ทั้งสองคนจึงชวนกันไปสักการะบนบานศาลเจ้าบนเนินเขาแห่งหนึ่ง ขอให้ได้บุตรชายไว้สืบสกุล ต่อมาภริยาได้กำเนิดบุตรชายสมปรารถนา จึงตั้งชื่อบุตรชายนี้ว่าคิว แปลว่าภูเขา เพราะถือนิมิตว่าได้ขอกับเทพแห่งภูเขามานั่นเอง และในกาลต่อมาผู้คนได้รู้จักในนามขงจื๊อ หรือขงฟูจื๊อ ชีวิตวัยเด็ก เมื่อขงจื๊ออายุได้สามขวบ บิดาของท่านได้เสียชีวิตลง มารดาจึงได้พาท่านอพยพจากชนบทไปอยู่ในเมืองหลวง การครองชีพของครอบครัวที่แร้นแค้นอย่างนี้เป็นสาเหตุให้ขงจื๊อเป็นบุคคลที่มีน้ำอดน้ำทนมาก มีจิตใจเด็ดเดี่ยวมั่นคงกล้าหาญ สามารถผจญกับความขมขื่นของชีวิตได้ แต่ขงจื๊อเกิดมาเป็นบุคคลที่มีความโชคดีอย่างหนึ่งคือ เขาเป็นคนที่แข็งแรงมาก ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน ขงจื๊อยังเป็นเด็กที่มีนิสัยประหลาดกว่าเด็กทั่วไป กล่าวคือ ไม่ชอบเล่นซุกซนเหมือนเด็กทั่วไป ต่อมาขงจื๊อมีอายุได้สิบห้าปี เขาตั้งอกตั้งใจค้นคว้าศึกษาวิทยาการต่างๆ อย่างขมักเขม้น ดังนั้น ด้วยความที่เป็นบุคคลที่มีน้ำอดน้ำทน ฉันทะวิริยะประกอบด้วยสติปัญญาอันเฉียบแหลม ขงจื๊อจึงสามารถศึกษาจนเจนจบในหลายสาขาวิชา
ชีวิตในวัยหนุ่มของขงจื๊อนะครับ เมื่อขงจื๊ออายุได้ สิบเจ็ด ปี มารดาของท่านขงจื๊อเนี่ยก็ได้เสียชีวิตลงครับทำให้ท่านต้องมุ่งมั่นศึกษาเรียนให้มากขึ้น และเมื่อท่านขงจื๊ออายุได้ สิบเก้า ปีครับ ก็ได้เป็นพนักงานรักษาถังข้าว ขณะที่รับราชการอยู่นั้นนะครับ ก็ปรากฏว่าท่านเป็นคนมีความรู้ทางด้านจารีตและประเพณีมากกว่าผู้อื่น โดยที่ใครจะประกอบพิธีการอันใด ท่านขงจื๊อเนี่ยก็จะเป็นผู้ทำให้ทั้งหมดครับ และจนสุดท้ายเนี่ยท่านกลายเป็นอาจารย์ของคนทั้งหลายและคนหมู่มากไปโดยปริยาย เริ่มต้นในอาชีพครูของท่านขงจื๊อนะครับ เมื่อท่านขงจื๊ออายุได้ สามสิบ ปี ขงจื๊อก็ได้ลาออกจากราชการเพราะความผิดหวังที่ได้เห็นความเหลวแหลกในวงการราชการครับ โดยได้หันมาประกอบอาชีพครู เขาสอนความรู้วิชาขนาดต่างๆ ที่เขามีความรู้และมีประสบการณ์ให้กับประชาชนโดยที่ไม่แบ่งชนชั้นวรรณะครับ หนีภัยไปต่างแดนและเริ่มต้นชีวิตทางการเมืองของขงจื๊อในปีพศยี่สิบหกครับ รัฐรู้เกิดกบฏรัฐประหารขึ้น ขงจื๊อเนี่ยเกิดความกลางเมืองและการแย่งชิงอำนาจกันมาก และได้ตัดสินใจเดินทางหนีไปอยู่รัฐซีซึ่งเป็นรัฐที่มีเป็นมหาอำนาจที่มีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมากครับ ขงจื๊อได้ลองเสี่ยงโชคในทางการเมืองเป็นครั้งแรกครับ และในการเสี่ยงโชคครั้งนี้เนี่ยทำให้ขงจื๊อประสบความสำเร็จในทางการเมืองครับ ชีวิตทางการเมืองที่รุ่งโรจน์จื๊อนะครับขณะที่ขงจื๊ออายุได้ ห้าสิบเอ็ด ปี นายกรัฐมนตรีแห่งรัฐรู้ได้เห็นคุณงามความดีของขงจื๊อที่ไม่ยอมเข้าร่วมกับพวกกบฏที่เป็นศัตรูครับ เขาจึงได้ตอบแทนบุญคุณของขงจื๊อโดยให้เจ้าผู้ครองนครแต่งตั้งให้ขงจื๊อนะครับเป็นนายกเทศมนตรีประจำนครรู้
ค่ะสำหรับบั้นปลายชีวิตของขงจื๊อนะคะ ทุกอย่างเนี่ยเริ่มตกต่ำเมื่อท่านถูกให้ออกจากราชการหลังมีชีวิตทางการเมืองที่รุ่งโรจน์ได้เพียงห้าปีเท่านั้นค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ท่านก็ตัดสินใจเดินทางไปกับลูกศิษย์นะคะ ในรัฐต่างๆ เพื่อไปรับตำแหน่งทางการเมืองค่ะ แต่ว่าสุดท้ายก็ยังไม่พ้นการกลั่นแกล้งนะคะ แล้วก็การถูกใส่ร้ายป้ายสีค่ะ ทำให้ท่านเนี่ยมีใจมีกำลังใจถดถอยลงนะคะ แล้วท่านก็เลยตั้งใจที่จะศึกษาแล้วก็เทศนาคำสอนต่างๆแทนค่ะ เมื่อวัย หกสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบสอง ปีนะคะ ท่านได้สูญเสียทั้งคนรักบุตรชายและลูกศิษย์ที่รักยิ่งอีกสองคนไปค่ะ ทำให้ในวัย เจ็ดสิบสาม ปีเนี่ยท่านได้ทรุดไข้ลงเป็นเวลา เจ็ด วัน และสุดท้ายนะคะ ท่านก็ได้สิ้นใจลงค่ะ ศพของท่านนะคะ อยู่ที่เมืองชู่ฟูค่ะ เมื่อบรรดาลูกศิษย์ทั้งหลายนะคะ คิดถึงท่านก็เลยตัดสินใจเนี่ยไปสร้างบ้านอยู่ใกล้กับหลุมศพของท่านนะคะ แล้วก็พากันทำพิธีกรรมประจำปีเพื่อระลึกถึงท่าน พร้อมกับมีพิพิธภัณฑ์เพื่อเป็นที่รำลึกถึงแก่ท่านอยู่เสมอๆค่ะ ส่วนเกียรติคุณที่ท่านขงจื๊อเคยได้รับนะคะ ในปีพศสองพันหกร้อยสามสิบสองนะคะ ท่านขงจื๊อเนี่ยได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าพระยาจากท่านจักรพรรดิค่ะ ในปีพศหนึ่งพันสามสิบห้านะคะ ท่านได้รับการจารึกว่าเป็นมหาปราชญ์ผู้ทรงคุณในการเผยแพร่คำสอนต่างๆค่ะ แล้วก็ในปีพุทธศักราช หนึ่งพันหกร้อยสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสี่ นะคะ ท่านได้รับการยกย่องให้มีเกียรติยศแทบเท่ากับท่านจักรพรรดิค่ะ
คัมภีร์ที่สำคัญในปรัชญาขงจื๊อ สามารถแบ่งออกได้เป็นสองคัมภีร์หลักคือ คัมภีร์ที่เรียกว่าเกงหรือกิ่ง แปลว่าคัมภีร์ที่รวมวรรณคดีหรือวิทยาทั้งหก ถือว่าเป็นวรรณกรรมที่ขงจื๊อเป็นผู้รวบรวมเรียบเรียงขึ้นมาและเป็นที่รู้จักโดยทั่วไป โดยคัมภีร์เหล่านี้ขงจื๊อไม่ได้เป็นผู้เขียนขึ้นมาเอง แต่เป็นเพียงผู้รวบรวมเรียบเรียงและค้นคว้าจากตำราเก่าๆที่นักปราชญ์จีนทั้งหลายได้เอามาเขียนเอาไว้หมด อย่างไรก็ตามก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่ที่จะเอามา เพราะขงจื๊อต้องใช้สติปัญญาพิจารณาเหล่านี้ว่าอะไรที่สำคัญและอะไรควรคงไว้ อะไรควรตัดทิ้ง ประชาชนคนจีนรุ่นหลังจึงยกย่องขงจื๊อเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์จีนที่รวบรวมวรรณกรรมของชาติจีนไว้ในหมวดหมู่ ง่ายต่อการศึกษาเล่าเรียนสำหรับวิทยาทั้งหกกิ่งประกอบไปด้วย ชุนชิว คำว่าชุนชิว แปลว่าวสันต์หรือฤดูใบไม้ผลิ ส่วนคำว่าชิว แปลว่าสารทหรือฤดูใบไม้ร่วง ดังนั้นชุนชิวจึงแปลว่าบันทึกประวัติศาสตร์ฤดูวสันต์และฤดูสารท หนึ่ง สอง ชุนเกง แปลว่าระเบียบแบบแผนขนบธรรมเนียม หรือประเพณีแห่งการปกครองบ้านเมือง ซึ่งก็คือรัฐศาสตร์ หรือผู้ที่มีรู้บางท่านกล่าวว่ามันหมายถึงคัมภีร์ประวัติศาสตร์ สาม วิเกง คำว่าวิเกงมีความหมายอย่างกว้างๆ คือ ขนบธรรมเนียม ประเพณีความถูกต้อง กฎหมาย ระเบียบแบบแผน จารีตนิยม วัฒนธรรม ส่วนคำว่าเกงแปลว่า สูตร ปกรณ์ ดังนั้น สี่ ไอเกง หนังสือเล่มนี้จะว่าด้วยของการเปลี่ยนแปลงของความสัมพันธ์ของธรรมชาติตลอดจนคนและสัตว์ ห้า ซีเกง หนังสือเล่มนี้จัดเป็นวรรณคดีโดยคำโคลงเริ่มแรกของจีนที่สืบทอดมาจากปัจจุบันเป็นการรวบรวมคำโคลงที่มีอยู่ในสมัยต่างๆ ระหว่าง ห้าร้อย ถึง สองร้อย ปีก่อนพุทธศักราช เป็นต้น เป็นเรื่องเกี่ยวกับศาสตร์และธรรมชาติ ชีวิตในสังคมและความรัก เป็นต้น ยุคเกง หรือหง่าว หนังสือเล่มนี้ไม่มีไม่มีเหลือในปัจจุบัน นักประวัติศาสตร์สันนิษฐานว่าหง่าวนั้นหมายถึงโน้ตจังหวะของดนตรีของคำโคลงทั้งหลายในซีเกมนั่นเอง โดยเอามาประยุกต์ใช้กับสุริยา ทัศนะทางด้านอภิปรัชญา ปรัชญาขงจื๊อจัดเป็นมนุษยนิยม ที่มุ่งเน้นที่ตัวมนุษย์เป็นสำคัญในการสร้างต่างๆขึ้นมา จะดีจะชั่วขึ้นอยู่กับตัวมนุษย์เองเป็นส่วนที่สำคัญที่สุด ด้วยเหตุนี้ ปรัชญาขงจื๊อส่วนใหญ่จึงได้เน้นไปที่หลักของจริยศาสตร์เป็นสำคัญ โดยเฉพาะ หลักจริยศาสตร์ทางสังคมและทางการเมือง ส่วนหลักอภิปรัชญาในปรัชญาขงจื๊อนั้นถือว่ามีอยู่น้อยมากๆ เนื่องจากท่านขงจื๊อไม่ให้ความสำคัญกับสิ่งที่จับต้องได้ยากและอยู่เหนือธรรมชาติ ซึ่งสามารถนำมาแสดงได้ หนึ่ง เรื่องการกำเนิดมนุษย์และโลก โดยได้กล่าวไว้ในคัมภีร์วิเกงเกี่ยวกับธรรมชาติของโลกและมนุษย์ว่า มนุษย์เกิดมาจากสวรรค์และพื้นดิน วงเล็บหยินและหยาง ผสมกันโดยการรวมแห่งกำลังธรรมชาติ โดยความสัมพันธ์ของดวงวิญญาณ และด้วยการผสมผสานของมูลธาตุทั้งห้า ดิน น้ำ ลม ไฟ และอากาศ สวรรค์ทำให้เกิดพลัง เกิดแสง เกิดดวงอาทิตย์และดวงดาวทั้งหลาย แผ่นดินทำให้เกิดความมืดและกำลังอื่นๆที่อ่อนกว่า และทำให้ขุนเขา ลำธารไพร ธารน้ำไหล มูลเหตุทั้งห้าทำให้เกิดฤดูทั้งสี่ โดยรวมกันทั้งมูลเหตุห้านี้ยังทำให้เกิดดวงจันทร์ที่มีผลกับข้างขึ้นความสว่างสิบห้าวัน มีผลข้างแรมคือความมืดสิบห้าวัน สอง เรื่องโลกหน้า ชาวจีนเชื่อว่าบรรพบุรุษที่ตายไปแล้วจะเกิดใหม่เป็นบริวารของเทียน ด้วยเหตุนี้ชาวจีนจึงมีการเซ่นเสวยบูชาวิญญาณของบรรพบุรุษ สำหรับขงจื๊อเองก็สอนว่าเป็นหน้าที่ที่สำคัญที่สุดของบุตรหลานผู้สืบตระกูลจะละเลยมิได้และสอนไว้ให้ไว้ทุกข์แก่บรรพบุรุษ อย่างไรก็ตาม ศิษย์คนหนึ่งที่ชื่อ หลีหลู่ ถามขงจื๊อว่าจะปฏิบัติตนต่อผีและเทวดาหรือพระเจ้าอย่างไร ขงจื๊อตอบ เรื่องของมนุษย์ด้วยกันยังไม่สามารถจักปฏิบัติให้ดีแล้ว ไฉนจักสามารถปฏิบัติต่อเทพเจ้าและผีสางได้เล่า หลิวหลู่ถามขงจื๊อต่อไปว่า ตายไปแล้วไปไหน ขงจื๊อตอบว่า ก็เรื่องของชีวิต วงเล็บคนเป็นๆ เรายังไม่รู้เลยว่าไฉนจะให้รู้เรื่องความตายได้อย่างไร สาม เรื่องพระเจ้า ในเวลาที่ขงจื๊อผจญภัยกับความทุกข์ยาก เขามักจะเอ่ยถึงสวรรค์เสมอ แต่ไม่ได้หมายความว่าขงจื๊อมีความเชื่อเรื่องนี้มากมาย เวลาที่ขงจื๊อเอ่ยถึงพระเจ้านั้นมักเป็นช่วงเวลาที่เขาประสบกับความผิดหวัง การกล่าวถึงสวรรค์ของขงจื๊อเป็นเรื่องที่ทางจิตวิทยา คือ เป็นการเป็นเรื่องของการระบายความทุกข์ เป็นทำนองว่าไม่มีใครเห็นถึงความดีของเขาก็ไม่เป็นไร แต่พระเจ้าหรือสวรรค์ได้รับรู้ก็เพียงพอแล้ว ซึ่งยามปกติแล้วเขาก็กลับมาสอนว่าจงเคารพบูชาผีสางและพระเจ้า แต่ควรอยู่ห่างๆห่างๆไว้ นี่อาจจะหมายความว่าเขาสอนไม่ให้งมงายในเรื่องเหล่านี้จนเกินไป
ทัศนะทางด้านจริยศาสตร์ หลักจริยศาสตร์ขั้นพื้นฐาน หนึ่ง จะต้องเป็นคนบริสุทธิ์ สอง จะต้องเป็นคนมีความเมตตากรุณา สาม จะต้องเป็นคนซื่อสัตย์อย่าลำเอียง สี่ จะต้องเป็นคนกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ห้า จะต้องเคารพในจารีตประเพณีโบราณ จริยธรรมของปัจเจกบุคคล ความชอบธรรม อี้ คือสิ่งที่ควรเป็นหรือความเหมาะสมถูกต้องของเหตุการณ์ สอง มนุษยธรรม เหยิน คือการมีความรักในบุคคลอื่นอย่างแท้จริง ซึ่งถือว่าเป็น ซึ่งถือเป็นการปฏิบัติหน้าที่ของตนในสังคมได้อย่างสมบูรณ์ ความชอบธรรมมาจากมนุษยธรรม สาม ความรู้สึกผิดชอบ จง คือปฏิบัติต่อผู้อื่นให้เหมือนกับการต้องการให้ผู้อื่นปฏิบัติต่อเรา เป็นการปฏิบัติในแง่บวกที่มุ่งไปสู่มนุษยธรรมและความชอบธรรม สี่ ความเห็นแก่ผู้อื่น ลู่ คือการไม่ปฏิบัติต่อผู้อื่นในสิ่งที่ไม่ต้องการให้ผู้อื่นปฏิบัติต่อเรา เป็นการปฏิบัติในแง่ลบที่มุ่งไปสู่มนุษยธรรมและความชอบธรรม ห้า บัญญัติแห่งสวรรค์หมิง คือการทำหน้าที่เพื่อหน้าที่ทุกคนต้องกระทำในสิ่งที่ควรกระทำอย่างเต็มที่ เพราะเป็นหน้าที่อันแท้จริงและเป็นสิ่งที่มีคุณค่า ส่วนผลจะเป็นอย่างไรก็สุดแล้วแต่ บัญญัติแห่งสวรรค์ จริยธรรมด้านสังคม หงจื้อมองว่าสังคมที่ดีที่สุดสำหรับมนุษย์คือสังคมที่อี้และครอบครัวเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของสังคม หลักความสัมพันธ์ทั้งห้าคือ หนึ่ง พ่อแม่กับลูก เมตตาและกตัญญู สอง พี่กับน้อง รักใคร่อ่อนโยน เคารพและปรองดอง สาม สามีและภรรยา รักใคร่ซื่อสัตย์และจริงใจ ห้า นายบ่าว เมตตาซื่อสัตย์และจงรักภักดี จริยธรรมทางการเมือง สูตรในการปกครองรัฐ หนึ่ง อบรมคุณธรรมให้มีในตน สอง เคารพยกย่องส่งเสริมคนที่มีความรู้ความสามารถ สาม ปฏิบัติหน้าที่อย่างดีที่สุดต่อผู้ที่เกี่ยวข้อง สี่ ยกย่องขุนนางผู้ใหญ่หรือผู้มีอำนาจในแผ่นดิน ห้า แพร่คุณธรรมให้ขุนนางผู้น้อย หก แพร่ความรักให้ราษฎรเหมือนบุตร เจ็ด ส่งเสริมการศึกษาและอาชีพ แปด ให้การต้อนรับชาวต่างแดนที่มาค้าขาย